เนี่ย ยังสามขวด ครึ่งเดียวครับ เสมอ จุดโทษ คนเดียว
เอาละครับกลับเข้าสู่การแข่งขันครับในรอบสิบหกทีมคู่ที่สองครับ ของสนามที่สองครับ โชกุนและเพื่อนครับ เอฟ ทู เอฟ Family Cafe ครับ โชกุนและเพื่อนครับมาในเสื้อแดงขาวครับ เอฟ ทู เอฟ ครับแดงดำครับ ก็คนละสีชัดเจนครับ ไม่มีการใส่เยี่ยมครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับไม่จะเป็นหน้าของ Big O Buffet หมูกระทะครับมีของสดให้เลือกมากมายครับคิดถึงหมูกระทะบุฟเฟ่คิดถึง Big O ครับ ข้างสนาม เค เอส มอภาค กิโกชาชานมไข่มุกครับไข่ลองก็ติดใจครับไม่ต้องไปกินไกลถึงไต้หวันครับขอนแก่นซิสเต็มเซอร์วิสครับจำหน่ายติดตั้งย้ายซ่อมบำรุงเครื่องปรับอากาศกล้องวงจรปิดราคาเป็นกันเองครับ เค เค Built In ครับบริการออกแบบตกแต่งภายในครับนักบอลปอนปอนครับ ผู้จัดการแข่งขันฟุตบอลครบวงจรแบบเดินสายแบบลีกแบบทัวร์นาเมนต์ครับรับหมดเลยครับติดต่อได้ บริษัท KDC Solution จำกัดครับรับออกแบบเว็บไซต์พัฒนาแอปพลิเคชันครับทำการตลาดออนไลน์ KDC Sport ครับรับออกแบบชุด กีฬาครับชุดฟุตบอลชุดกีฬาทุกอย่างครับพิมพ์ลาย บริษัท KDC Production KDC ฟุตบอลลีกครับรับถ่ายภาพถ่ายทอดสดเต็มระบบทุกรูปแบบครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้ครับ กลับมาที่การแข่งขันในสนามครับ โชกุนครับครับ เอฟ ทู เอฟ Family ครับ สดบทเก่าครับคู่นี้ เวทเก๋าบทสดแล้วครับ ถ้าเก๋านี่ต้องยกให้ทางหน้าของโชกุนและเพื่อนครับ ถ้าสดต้อง เอฟ ทู เอฟ Family ครับ โชกุนและเพื่อนครับจากทางหน้าของหนองกรุงครับ เอฟ ทู เอฟ Family ครับ เด็กๆจากแก่นนครเลยครับ ที่จบการที่จบการศึกษามาแล้วก็เป็นศิษย์เก่าครับ ผู้สินครับเหมือนเดิมครับทางหน้าของเปาโอ๊ตพรชัยครับกับเปาตุ้ยครับ ภูมิวิทย์ครับ ทีมงานคนเจ้าชู้ครับ การแข่งขันครับครึ่งเดียวครับยี่สิบนาทีครับแพ้ตกรอบครับ ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้แล้วครับรอบนี้รอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ งัดมาจังหวะนี้ เอฟ ทู เอฟ ยิงลูกนี้ครับโอ้ไม่ตรงกรอบครับหลุดออกไปเยอะเลย
บอลทุ่มครับบอลทุ่ม
เป็นบอลทุ่มครับจังหวะนี้ก็ยิงออกข้างไปเองครับ ทุ่มไกลมาครับ โชกุนโชกุนแล้วไปทางหน้าของ เอฟ ทู เอฟ ได้เล่นครับ รอบสองครับ เอฟ ทู เอฟ เอฟ ทู เอฟ ครับเสื้อแดงดำ เอฟ ทู เอฟ ได้อยู่ครับที่แดนหลังครับจ่ายตัดกลางมาได้สวยครับจังหวะนี้ มาที่เจ้าเก่งครับเจ้าเก่งไม่ได้เจ้าเตอร์ครับ นี่ก็กรุงเทพคริสเตียนครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอาจารย์อ่องครับ วิทยาศักดิ์อินทวงศ์ครับ ออกไปครับไม่ใช่รอบสิบหกทีมครับเป็นรอบสามสิบสองทีมครับ รอบสองครับ แล้วจังหวะนี้โอ้โหติดเซฟผู้รักษาประตูครับ ยิงไปครับผู้รักษาประตู เอฟ ทู เอฟ ครับยังช่วยไว้ได้ครับแล้วตัดภาพมาอีกทีครับผู้รักษาประตูยังตะปบบอลมาได้ครับ มาที่ทางด้านของเจ้าปิงครับยิงไกลลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เอฟ ทู เอฟ ครับโอกาสยิงครั้งนี้ครับเป็นประตูเลยครับ นี่ครับเจ้าปิงครับหลินปิงครับยิงลูกนี้โอ้บอลไปลอดแขนผู้รักษาประตูครับล้มช้าไปหน่อยครับเอาเลยครับ เอฟ ทู เอฟ ครับสดครับออกนำไปก่อนแล้วครับ โชกุนครับ โดนก่อนครับตั้งแต่นาทีที่สี่ครับ โอ้ลูกนี้ครับผู้รักษาประตูล้มตัวช้าไปหน่อยครับ เอฟ ทู เอฟ ออกนำแล้วครับ ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ออกบอลยาวมาจังหวะนี้ อ้าวแล้วจับพลาดครับน้องโชกุนโชกุนลูกนี้ แล้ว ฟาวครับเอาเลยครับผู้รักษาประตูครับไปรวบนอกเขตครับ อ่ายังดีครับที่ไม่ใช่ด็อกโซครับนี่ครับแตะไปแล้วครับ ผู้ตัดสินยังใจดีครับ ว่าบอลยังไม่เข้าเขตด็อกโซครับ อ่าครับน้อง ของโชกุนครับจะได้ประตูตีเสมอหรือเปล่าครับ โชกุนและเพื่อนยิง ไม่ผ่านกำแพงครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับอย่างได้บุกต่อครับสำหรับน้องโชกุน ยิงจังหวะนี้ก็ยังไปติดบล็อกครับอ่าครับยังได้อยู่แล้วมงเช็ดลูกนี้ไม่โดนครับ อ่าครับออกบอลยาวมาจังหวะนี้ครับอ้าวแล้วอู้ขึ้นพลาดครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กันได้ครับที่ทางด้านของ เค ดี ซี ฟุตบอลลีกแล้วก็นักบอลปอนๆครับ มีรูปสวยๆครับอ่ามีไลฟ์สดครับไว้ให้ตัดคลิปกันครับอ่า เปิดมาจังหวะนี้โอ้โห ไม่ฟาวครับผู้ตัดสินออกครับเล่นต่อครับอ่าเลยครับ โชกุนและผองเพื่อนครับ แล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับมีการปะทะกันครับใจเย็นๆครับ ผู้ตัดสินต้องเข้าไปตักเตือนครับไปพูดคุยกันหน่อยครับ จังหวะบอลห้าสิบห้าสิบหรือว่าจังหวะบอลที่ขาดไปแล้วครับก็ save save กันแหละครับ ผู้สามตัวออกออกบอลยาวจังหวะนี้จับบอลได้สวยครับ โอ้โห ยังได้ต่อครับบอลยังออกไม่เต็มใบครับ ตัดมาก็เป็นหนองกรุงเอาไปเป็นหน้าของน้องโชกุนครับได้ บุกต่อครับ บุกต่อครับอาครับโชกุนแล้วของเพื่อนจังหวะนี้ครับ อ่าเป็นโชกุนได้ลูกทุ่มครับ ทุ่มไกลมาจังหวะนี้ครับอาเลยครับน้องโชกุนโล่งโล่งคนเดียวเดียวหูย ไปติดเซฟครับ เจ้าเบลครับดูครับ โล่งๆแล้วครับเจ้าเบลครับยังเซฟไม่ได้ครับ ยิงยากครับอ้าวเจ้าเบลครับยัง ไวครับโอ้ ลักไก่ยิงจากลูกคอร์เนอร์เลยครับ ยังเซฟไม่ได้ครับเจ้าเบล เอฟ ทู เอฟ อ้าวแล้วหน้าประตูพลาดเองลูกนี้ โอ้โหไม่ได้ครับแล้วสุดท้ายไปโดนเจ้าตัวออกด้วยกับยี่สิบห้าครับของโชกุนและของเพื่อนครับ เจ้าเบลครับออกบอลยาวมาจังหวะนี้ โอ้เจ้าโกครับรูปร่างเล็กกว่าเยอะครับโดนบังออกไป แล้วทุ่มไกลมาจังหวะนี้มงเช็ดมาเข้ามือผู้รักษาประตูครับ เปิดมาทางกราบซ้ายเลยครับเอาเลยครับจังหวะนี้ จ่ายออกขวามา ยิง โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ เล่นง่ายๆครับ โชกุนเลยเพื่อน ออกไปทางซ้ายสุดครับ ยังได้อยู่ ไม่ได้ครับโอ้เจ้าจิ๋วครับ มาครับ เอฟ ทู เอฟ ครับลูกนี้แต่ว่ายังโดนสกัดไม่ได้ครับ ออกทางขวาครับ เจ้าโกตัดบอลได้ต้องคืนหลังมาครับโอ้ลูกนี้ พยายามสไลด์ขวางครับแต่ว่ายังพลิกบอลออกมาได้สวยครับมาที่โอ้โหจามจะไหลหลังครับอ่ะโอ้ยังล้มโอ้ ล้มสองจังหวะแล้วลูกนี้จ่ายมายังติดกองหลังครับต้องขี่เอาไปก่อนครับ ไม่รู้ว่าตั้งใจสกัดหรือว่าวิ่งล้มเหรอครับเมื่อสักครู่ แต่ยาวออกหน้ามา เก็บบอลเล่นได้ครับ บอลที่โชกุนลูกนี้แต่ว่าสุดท้ายครับไปโดนทางด้านของ เอฟ ทู เอฟ ออกครับโชกุนได้ทุ่ม ที่เจ้าจิ๋ว จ่ายยัดเข้ากลางมา ไม่ได้ครับโอ้แต่งตัวเยอะไปหน่อยนะลูกนี้ติดเซฟเจ้าเบลอีกครับโอ้ นี่ครับเจ้าเบลครับโอ้ super save ได้แล้วครับ โอ้ฟอร์มดีเหลือเกินครับเจ้าเบลวันนี้ครับ คนละสนามครับเนี่ยครับ โยนยาวขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ครับก็ไม่ ถึงใครครับออกแรงออกไปเลยครับ ออกบอลมาจังหวะนี้ครับ บอลอยู่ที่ทางด้าน โชกุนน้องของเพื่อนครับ เล่นสั้นๆมาจังหวะนี้ โชกุนโอ้โหจ่ายลอดขามาโอ้โหโดนดึงครับ อ่าเลยครับไปลูกฟรีคิกของโชกุนแล้วบอกเพื่อนครับ นี่ครับลอดขามาได้สวยแล้วจังหวะนี้ครับโดนดึงจากข้างหลังครับ จำเป็นเลยครับพาลูกนี้ไม่ดึงหนีโอ้ย อ้าวแล้วเล่นเร็วเลยครับลูกนี้ พยายามจะงัดมาให้เพื่อนครับต่อไปติดกำแพงครับ โชกุนแล้วบอกเพื่อนครับ เปิดมาจังหวะนี้ครับโอ้ย ต้องคืนหลังมาที่ผู้รักษาประตูเลยครับ โชกุนเรือเพื่อนนี่รอบแรกนี่ยิงนาทีบาปมาแล้วครับไล่ตามตีเสมอครับนาทีสุดท้ายวิสุดท้ายครับ แล้วก็ชนะการโดยจุดโทษมาครับ ส่งน้องโนเบลไปเป็นอันดับสองของกลุ่มครับ โชกุนและเพื่อนครับอยู่ที่แดนหลัง เล่นง่ายๆมาจังหวะนี้เจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋ว ไม่ได้ครับโอ้ แล้วโอ้โหไปเข้าทางของโชกุน เรียบร้อยครับโอ้โห เอฟ ทู เอฟ ครับพยายามจะสกัดบอลครับสุดท้ายครับไป เด้งโดนเจ้าจิ๋วไปเข้าทางครับแล้วยิงไกลเลยครับโอ้โหเจ้าเบลก็หมดสิทธิ์เลยครับโล่งๆแบบนี้ครับไม่มีใครเดินบล็อกให้เลยครับ กลับมาเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ เอฟ ทู เอฟ ครับและโชกุนและผองเพื่อน เอฟ ทู เอฟ ครับ โอ้ไม่เข้าใจกันครับ แล้วโอ้โหไม่ได้ครับมา เอฟ ทู เอฟ ครับ กลายเป็นโชกุนครับที่ครองเกมได้ดีกว่าครับตอนนี้ บุกเข้าใส่ครับโชกุนโชกุน ลูกนี้แล้วลงๆโอ้โห ไม่ถึงครับ มาที่เจ้าปีเตอร์ครับ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอาจารย์อ่องครับวีรศักดิ์อินทวงศ์ จ่ายพลาดไปเลยครับจังหวะนี้เจ้าเตอร์ครับ อ่าไม่ใช่ครับขอไปครับ ที่ทางขวาครับ เจ้าเตอร์ครับต้องออกมาทางซ้ายครับ เปิดมาจังหวะนี้ครับมา ไปติดครับอ้าวแล้วจับบอลลงลูกนี้ครับยังดีครับตามมาเก็บเล่นได้ครับ เปิดยาวมาคนเดียวเลยครับจังหวะนี้จ่ายเข้ากลางมาลูกนี้ก็ไม่เข้าใจกันครับเพื่อนไปที่สองสองแล้วครับแล้วโดน counter attack จังหวะนี้ไปเลยครับ เอฟ ทู เอฟ ลูกนี้โอ้โหจ่ายสั้นไปอีกครับ
ออกทางคุณป่ะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ออกทางคุณเลยป่ะ
บอลออกไปที่กาบขวาเลยครับ ยิงไกลจังหวะนี้ครับโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับดูครับเจ้าเตอร์ครับเงยหน้าขึ้นไม่เห็นใครครับสองเลยแล้วกันครับ โอ้ผู้รักษาประตูเซฟด้วยสายตาแล้วครับจังหวะนี้ โชกุนครับ แต่เป็นลูกทุ่ม ทุ่มไกลจังหวะนี้โอ้ไม่ถึงเพื่อนครับ เอฟ ทู เอฟ สกัดมาได้ แล้วเก็บบอลได้ครับ เอฟ ทู เอฟ จังหวะนี้ครับไปทางกาบขวาที่เจ้าโกเจ้าโกยิง ไม่ตรงกรอบครับอ่า ก็ทุกครั้งที่ขึ้นมาครับก็ต้องพยายามจะจบสกอร์ครับอย่างน้อยก็ไม่โดนโต้กลับครับ มาเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับสกอร์ยังเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ออกบอลยาวมาจังหวะนี้ โชกุนโชกุนเลยเพื่อน โชกุน อาร์เอฟ เอฟซีโอ้โห โชกุนตัดได้ครับ เปิดมาลูกนี้ก็โดนสกัดไว้ได้ครับ ยังเก็บบอลได้แต่ซ้ายครับทำบอลลั่นออกไปเองครับทางด้านของโชกุนและเพื่อน เจ้าเก่งครับจ่ายขนาดเส้นไปลูกนี้บอลไม่ออกพลิกมาได้สวยทางด้านของเราลูกนี้ ติดเซฟผู้รักษาประตูครับโอ้โห เลือกที่จะไปต่อครับ โดนสกิดข้างหลังครับแต่ว่ายังฝืนไปต่อครับสุดท้ายครับ ตักเข้ามาก็ไม่ถึงใครอ่าแล้วเจ้าโกะ
ครับสนาม
จ่ายออกมาโล่งๆ
เค แอล
ติดเซฟผู้รักษาประตูครับมาเจ้าเตอร์ครับลูกนี้
บอลสนามสองครับ ตัวเลยครับเหลือเวลาอีกสามนาที
ดูครับแปะเน้นๆแล้วครับ ผู้รักษาประตูยังเร็วครับ ตัดภาพมาอีกทีครับโชกุนได้โต้ครับโชกุน โชกุนครับลูกนี้ ได้ทุ่มต่อครับเป็นโชกุนได้บุกบ้างครับช่วงท้ายเกม อ่าแล้วโชกุนครับใครได้ประตูช่วงนี้ก็มีโอกาสเป็นผู้ชนะสูงนะครับ รอบสายสองทีมนี่ยังไม่มีคู่ไหนที่จะ ยิงจุดโทษนะครับอาจจะเป็นคู่แรกก็ได้ครับ มาจังหวะนี้ ออกไปทางขวาครับ เปิดมาจังหวะนี้ไม่ถึงเพื่อนครับ กดไลค์กดแชร์ได้ครับเพจ เค ดี ซี ฟุตบอลลีกครับเพจนักฟุตบอลนักบอลปอนปอนครับ ติดตามชมการแข่งขันได้ตลอดทั้งวันครับวันนี้ มีไลฟ์สดให้ดูครับมีรูปสวยๆให้อัพครับ จังหวะนี้ก็ไม่พลาดครับ แผงหลังของโชกุนครับ เอฟ ทู เอฟ ครับลูกนี้โอ้ไม่เข้าใจกันครับเพื่อนวิ่งไปรอแล้วครับว่า จังหวะนี้ตัดสินใจเบิ้ลบอลออกด้านข้างครับ เป็นโชกุนครับได้ลูกทุ่ม คืนมาที่ผู้รักษาประตูเลยครับ ออกยาวมาจังหวะนี้ไม่ถึงครับโอ้แรงไปเยอะเลยครับ โยนยาวขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ครับอ้าวแล้วอุ้ย ยังดีครับผู้รักษาประตูถึงก่อนครับเกือบแล้วครับ โอ้โหจ่ายมาจังหวะนี้ครับเพื่อนไม่ทันครับย้อนหลังไปอีกครับเป็น เอฟ ทู เอฟ ครับ เอฟ ทู เอฟ เอ้าแล้ว โอ้โหไปติดบล็อกครับ โอ้โห เกือบจัดงานครับผู้รักษาประตูครับ โอ้จังหวะนี้นี่คิดถึงคาริอุสเลยครับ คาริอุสครับผู้สร้างความมั่นใจให้เบนเซม่าครับวันนั้น มาครับโชกุนโชกุนได้บุกนี่ไม่ได้ครับจ่ายพลาดไปเองครับเอาเลยครับไปแล้วครับ เอฟ ทู เอฟ ยิง ติดเซฟผู้รักษาประตูครับโอ้โห โอ้ยังปินปัดออกไปได้สวยครับดูครับลูกนี้มาเองครับแล้วโล่งๆคนเดียวเลยครับยิงไกลเลยครับจังหวะนี้ แล้วตัดมาอีกทีครับโอ้เป็น เอฟ ทู เอฟ ครับได้บุกต่อครับ ยิงยัดเลยครับผู้รักษาประตูยังช่วยไม่ได้ต้องเคลียร์ทิ้งครับอ่าแล้วเข้าสู่นาทีสุดท้ายของการแข่งขันแล้วครับ เข้าสู่นาทีบาปครับ ช่วงเวลาแห่งความระทึกใจครับ โดนตอนนี้ครับ สะกดคำว่าแพ้รอเลยครับ ไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้แล้วครับรอบนี้ ถ้าแพ้คือเจอกันใหม่ทัวร์นาเมนต์หน้าครับ เอฟ ทู เอฟ ครับ เอฟ ทู เอฟ เจ้าโก้ครับ เอาแล้วลูกนี้อู้เกือบโดนโฉบอาแล้วมาที่เจ้าเตอร์เจ้าปีเตอร์ตัดมาลุยเอาผู้รักษาประตูยังออกมาช่วยไม่ได้ครับ ผู้รักษาประตูโยนยาวขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ครับ แล้วเป็นทางด้านของ เอฟ ทู เอฟ ได้ทุ่มครับ ผู้ตัดสินครับมองเวลาแล้วครับ ให้โอกาสมากน้อยขนาดไหนครับ เอฟ ทู เอฟ เอฟ ทู เอฟ อ้าวแล้วโดนตัดได้เจ้าไอ้เจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋วเจ้าจิ๋วลูกนี้จะไปเองลูกนี้เอ้าแล้วล่องๆคนเดียวติดเซฟเจ้าเบลครับโอ้โห เหลือเชื่อครับเจ้านี้ยิงอีกครั้งก็ไม่ตรงกรอบครับ เจ้าเบลครับแล้วหมดเวลาการแข่งขันเลยครับลูกครับลูกนี้ เจ้าเบลครับ super save เลยครับ ทำตัวให้ใหญ่เข้าไว้ครับ โอ้เจ้าเบลครับเซฟมือเดียวโชว์เลยครับแล้วจบการแข่งขันเลยครับ เสมอกันก็ต้องหาผู้ชนะด้วยการดวลจุดโทษครับ เอาละครับไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้ครับใครครับจะเป็นตาบาปของทีมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ปกติแล้วครับจะหาฮีโร่ด้วยการเซฟประตูครับแต่วันนี้ครับใครจะเป็นตาบาปของทีมครับ มันมีที่ว่างสำหรับผู้แพ้แล้วนะครับ แพ้คือเจอกันใหม่ทัวร์นาเมนต์หน้าเลยครับ ต้องเข้าเท่านั้นครับ ยิงจุดโทษนี่ถ้าพลาดนี่บอกได้เลยครับว่า โดนล้อยันลูกบวชครับ ในสนามอาจจะให้กำลังใจกันครับแต่เมื่อนอกสนามครับรับรองครับยับแน่นอนครับ เอาละครับเจ้าเบลครับ โอกาสเมื่อสักครู่นี้ super save ไปแล้วครับ ทำให้ทีมต้องยื้อมาถึงจุดโทษครับ โชกุนครับหมายเลขเจ็ดครับยิงก่อนครับยืนอยู่ที่บอลเนี้ย เข้าไม่เข้า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เอาเลยครับหมายเลขเจ็ด โอ้โหเจ้าเบลครับ super save ครับเอาเลยครับ นั่นหมายความว่า เอฟ ทู เอฟ ครับ เข้าเพื่อไปต่อ ดูกันอีกครั้งครับ โอ้เต็มมือเจ้าเบลเลยครับ โอ้เจ้าเบลนี่ถ้าจบแบบนี้ man of the match ไม่ไปไหนแน่นอนครับ ในเกมช็อตสุดท้ายนี่ยังติดตาอยู่ครับ เจ้าเก่งครับยิงเพื่อไปต่อ เรียบร้อยเลยครับโอ้โหแล้วเป็น เอฟ ทู เอฟ Family ครับเอาชนะกันด้วยจุดโทษโชกุนและเพื่อนไปครับด้วยสกอร์รวมสองประตูต่อหนึ่งครับผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้สำเร็จครับช่วงนี้ก็พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ